สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน แม่เวียงช่องแม่เวียงน้องปังปอนนะคะ วันนี้แม่เวียงจะทำกับข้าวกินกลางวันกันค่ะ กับลูกแมงกะบี้ค่ะ เรามี ไก่ที่จะต้มยำนะคะ แล้วก็ ไก่ที่จะย่างหมักไว้แล้วค่ะตั้งแต่เช้านะคะ คงจะ ซึมซาบเข้าที่ดีแท้แน่นอนทีนี้ เราก็จะย่างกันนะคะ ก็จะต้มด้วย แต่ว่า จะมีส้มตำไหมเอ่ยนั้นรอลุ้นนะคะ
มองกล้องนะครับถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไปจัดไป
ไก่ลงหม้อแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว ต้มส้มไก่ ภาษาบ้านๆนะคะ ภาษาบ้านๆภาษาอีสานต้มส้มไก่ ต้มส้มไก่
สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับทักทาย FC ยามเที่ยงๆนะครับใกล้เที่ยงแล้ว คลิปนี้นะครับก็มาทำกับข้าวกินกับแม่เวียงนะครับเดี๋ยวเรามาดูแม่เวียงกัน นี่นะครับแม่เวียงนะครับ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน FC ของ
โอ้
ลูกแมงกะบี้นะคะ วันนี้แมงกะบี้มาทำอาหาร
วันนี้บอกเมนู FC หน่อยครับว่าทำอะไรบ้าง
วันนี้แม่เวียงจะ ต้มส้มไก่หรือต้มยำไก่นะคะ
โอเค
กินเที่ยงกันค่ะ แล้วก็มีไก่ย่างนะคะ
นี่เดี๋ยวแมงกะบี้จะย่างไก่ให้ดูนะครับตอนนี้ก่อไฟแล้วนะครับทุกท่านนะครับ
นี่ไก่จะย่างค่ะ อันนี้แม่เวียงก็เอาไก่ลงนะคะ เพราะว่าน้ำมันเดือดแล้ว แต่เราเอาลงไปที่แรกเราจะไม่คนนะคะ
ครับ ครับผม
มันจะเหม็นคาว เราก็ปิดไปก่อนนะคะ
ปิดไว้ก่อนนะครับ
ให้มันเดือด ให้มันเดือด
โอเค
ปุดๆแล้วค่อยคนกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวจะให้แม่เวียงเปิดหม้อกระทะให้ดูนะครับ นี่ทุกคน
เปิดดูซิมันคืออะไร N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  อ๋อ
โอ้ นี่ครับทุกคน
ต้มยำไก่ค่ะ เดือด
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับแม่เวียงได้ที่หรือยังครับผม
ปุดๆแล้ว ได้ที่แล้วนะเนี่ย
ได้ที่แล้วเหรอเอาดีๆนะสุกยัง
สุก เพราะว่าไก่พันเนื้อมันไม่ใช่ไก่บ้าน
ครับผม
อันนี้สุกแล้ว เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนร
ปิดไว้ก่อน
อ ไก่ย่างสุกแล้วเราค่อยมาเปิดอุ่นใหม่แล้วก็ใส่
ได้
ผักพวกนี้
นี่
ก็ใส่ทีหลังค่ะ
เชื่อมือฝีมือแม่เวียงสักอย่างนะแม่เวียงรักต่างวัยของเรานะครับทำกับข้าว
ขอชิมรสก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้ไปเอาอะไรมาใส่ถ้ามันขาด
นะครับเดี๋ยวเรามา รับชมแม่เวียงกันนะครับทุกคนห้ามพลาดเลยนะครับ
อ๋อมันก็พอดีแล้วค่ะแต่เปรี้ยวเดี๋ยวค่อยใส่
นะครับโอเค
โอเคค่ะสุกแล้วปิดไว้ก่อน
จับไปก่อน ปึ๊บเลย ครับแม่เวียงกำลังจะย่าง
ตอนนี้ไฟมันแรงอยู่มันจะย่างอกมันก่อนมันจะได้ไม่ไฟลุกนะคะ อกมันไม่มัน ตอนนี้ไฟมันยังเป็นขี้เถ้าไม่พอ
อกไม่มันนะครับผมอกไก่เด้อนะครับ
มันไม่มัน อกไก่มันไม่ส่วนมันไม่มีมันอ่ะ ไฟมันจะได้ไม่ลุก
ครับ
นี่ก็เอาฝั่งที่มันมีเนื้อลง
มีเนื้อลงนะครับ
แล้วกัน
นี่นะทุกคน เห็นไหมครับ
จะใส่ทีเดียวเลยดีกว่าเอาอกมันไว้ตรงกลาง
เอาไว้ตรงกลางนะครับ
จะได้ทีเดียวไปเลย
ตอนนี้แม่เวียงกำลังจัดนะครับแล้วก็จัดได้ลงตัวซะด้วยนะครับทุกท่าน
แล้วก็คอย ไอ้ที่ว่า มันไฟลุกไฟอะไรเราก็คอยยกแหละ
ครับ
เพราะว่า ถ้าย่างกบที่เท่าให้มิดเลยนะคือการย่างไก่ขาย ที่เท่านี้กบมิดเลยนะ
อ๋อที่เท่านี้กบมิดเลยใช่ไหมครับ
จะไม่ กบมิดเลยที่เขาย่างขาย มันจะ
เขาเรียกการปรับความร้อนใช่ไหมครับ
ไม่ลุก ค่ะ
ปรับความร้อน
กบให้มิดแล้วก็ย่างใจเย็นๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆแต่ถ้าย่างเขาแบบไก่
ครับ ย่างใจเย็นๆนะทุกคนนะครับ
อะไรนะวิเชียรเขาก็จะตั้งขึ้น ข้างๆอย่างนี้
ครับ
หยดมันก็จะหยดลงข้างๆมันก็ไม่หยดลง ในถ่านมันก็ไม่ลุก
ครับ
อันนี้มันก็จะลุก
ทุกคนครับก็อันนี้มันเพิ่งจะย่างนะครับใจเย็นๆนะครับต้องใจเย็นๆนะครับทุกท่าน
ลุก ไหนลุกแล้ว ลุกแล้ว คือเราไม่มีขี้เถ้ามากบมัน
ใจเย็น
ขี้เถ้าข้างล่างก็ไม่มีเพราะ <laughs> ยังไม่ได้ทำ
นะครับทุกคนครับ ก็ตามนี้นะครับอันนี้ก็คือไอ้ตัวขีด ใช้นี้ไปก่อนไม่ได้เอาที่คีบถ่านมานี่ยังไม่มี นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเป็นกล้องหลังก่อนนะทุกคนนะพอดีอันนี้ ข้างหน้าข้างหน้าหลังข้างหน้าเนาะ เห็นไหม พอเห็นอยู่เนาะทุกคนเนาะนะครับ
เห็นไหมคะเห็น
ได้อยู่นะได้อยู่เนาะ จัดไป
แป๊บเดียวมันไหม้ก่อนเหลืองแล้ว
ก็ เราอาจจะค่อยๆปิ้งก็ได้เนาะเพราะว่าดูจากอันนี้ นี่แหละครับเราได้ขี้เถ้านี่เราเก็บขี้เถ้าไว้ครับ ใช่ไหม เราจะไม่ทิ้งขี้เถ้านะทุกคนนะแล้วเราก็ เวลาย่างครั้งต่อไปเราก็จะเอาขี้เถ้าเนี่ยโรยนะครับ ทีเด็ดก็คือตำอะไรนะตำแตงเหรอฮะ
ตำมะละกอก็ได้มะละกอเราเหลือวันนั้น
ยังไงก็ได้ครับแล้วแต่แม่เวียงเลยว่าจะจัดอะไรให้นะครับ
ตำหน่อยเดียว คงไม่กิน คงไม่กินเยอะหรอกวันนี้เพราะว่า
ครับผม
มีต้มยำมีไก่ย่าง เนี่ย มันจะไหม้ก่อนเหลืองโอ้
นี่ครับ
ไม่ได้
นิดนึงนิดนึงก็รอให้ไฟมันนั่นดีๆนะครับ เป็นไงบ้างครับแม่เวียงตัวนี้นะครับ
จะไปหาขี้เถ้ามาใส่แล้วมันย่างไม่ได้
มันยังไม่สุกเนาะเพราะว่า
มันดำก่อนมันไหม้ก่อนถูก
ครับผม
จะไปหา อะไรนะ ตักขี้เถ้าที่
แม่เครื่องนี้ถ้าได้22 นาทีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูให้ เดี๋ยววันนี้ครับจะล้างเครื่องโทรศัพท์ให้แม่เวียงด้วยนะครับเพื่อให้มันถ่ายได้ยาวๆ
ถ่ายได้ยากอยู่มันโดด
โอ้อยากถ่ายรูปคนสวย
มันโหลด
ย่างไก่นะครับสาวเมืองร้อยเอ็ดยิ้มหน่อยครับมองกล้องหน่อยครับ1 2 3แชะ1 2 3แชะ อุ๊ยลูกเล่นเยอะเดี๋ยวกล้องแม่เวียงด้วยกล้องแม่เวียงด้วยมา มองกล้องแล้ว1 2 3ขอแอคหน่อยขอแอคหน่อย อันน่ะอันนี้อะไรครับ
อันนี้แอคค่าถ่ายรูป
แอคถ่ายรูปมาขออีกทีขออีกที
เดี๋ยวไฟลุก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 อ้าว
เดี๋ยว ไก่ อ๋อมา1 2 3แอคเร็วแอคเร็ว บางปอนจะได้เห็น ไม่ใช่บางปอนแอบดูไลน์แล้วมั้งเนี่ย
ไม่มีดูไม่มีเวลา
ไม่เป็นไรโอเค
เข้า YouTube ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวผมดูให้ช่วงเย็นนะ ครับ
เข้าไม่ได้ดูอะไรไม่ได้น้องปอนไม่ได้ดูอะไรเลย
เดี๋ยวดูให้ช่วงเย็นเนาะนะครับ
เข้า YouTube ไม่ได้มานานแล้ว
สวัสดีพี่แจงนะครับ129ท่านนะครับ
ก็ถึงไม่รู้ว่าเราถ่ายอะไรทำอะไร
นี่แม่เวียงคนเดียวเหมือนมีเชฟกระทะเหล็กตัวจริงนะครับ เดี๋ยววันหลังต้องเอากระทะไอ้ที่มันใช้กับเตาถ่านนะมันจะได้ใช้กับเตาถ่านได้ อันนี้มันมีแค่หม้อกระทะไฟฟ้านะครับอุปกรณ์ไม่พร้อมทุกคนเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะวันนี้คลิปนี้คลิปแรกๆนะครับ
กระทะที่ย่างถ่านของยังมีย่างแล้วเป็นสนิมเลยไม่ย่าง ย่างแล้วมันเหมือนกับ สนิมมันออกมาติด
ครับ
ไก่อ่ะ
โอ้
กระทะที่ย่าง กระทะสำหรับย่างให้ยังย่างดูแล้ว มันสนิมมันจะออกมาทันทีเลย
แม่เวียงทำเป็นทุกอย่างขอให้บอกนะครับคุณ
ดูสิ เนี่ยเพราะไฟแรงนะคะ
อรพรแม่เวียงทำอาหารเก่งจัดไปวันนี้มีต้มไก่กับย่างไก่ก่อนเดี๋ยวเมนูอื่นๆค่อยตามมานะทุกคน นะครับ เราก็นำเสนอวิถีชีวิตของชาวภาคอีสานนะครับ
ไม่
ว่าคนภาคอีสานกินอาหารอะไรบ้างนะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้กบขี้เถ้าขี้เถ้าไม่พอกบ ไฟมันลุกมันก็ ทำให้ไก่ไหม้ก่อนสุก ไม่เหลืองสวยเลย ถ้ากบขี้เถ้ามิดเลยนี่ไก่จะเหลืองไม่มีรอยไหม้เลย
ครับเดี๋ยวเราก็เก็บขี้เถ้าอันนี้เอาไว้
มาอธิบายให้
เก็บใส่ไว้เลย เฮ้ยมันต้องมีอะไรนะหม้อดินเนาะเก็บขี้เถ้าเนาะเดี๋ยวค่อยนั่นไม่กี่บาท
FC รู้ โอ้ยใส่ถุงไว้ก็ได้มันเย็นแล้วเราก็ใส่ถุงไว้ไม่ยาก
ครับแต่ว่าหม้อดินดีนะมันเก็บได้ตลอด
หม้อดินก็เอาทั้งถ่านลงไปเก็บเลย
ใช่ทั้งถ่านก็ได้
หม้อดิน ทำอย่างนี้ก่อน งั้นตรงกลางไหม้ก่อน คอย
เดี๋ยวไอ้รอยไหม้เดี๋ยวเราต้องเอาตัดออกเนาะทุกคนเนาะนะครับตอนนี้ก็
ขูดออกเลย
ใช่ถ้าเราไม่กินดำๆนะครับ
มันสุกก่อนก็เอาออก
อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะทำการใส่ มะนาว นะครับ ทุกคนกินทะลุจอยัง <laughs> กินทะลุจอหรือยังนะครับ โอเค ปึ๊บ เอาละครับตอนนี้แม่เวียงนะครับได้เลือกได้ยามแล้วนะครับ
ค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเอามะนาวออกไปก่อนใส่
เดือดน่ารับประทานทุกคน
นะคะเราก็จะใส่ผักทีหลัง จะมีใบมะกรูดผักชีแล้วก็มะเขือเทศ
ครับ
ใส่ลงไปทีหลังนะคะ พอเราใส่เสร็จมันก็ จบเลยก็ได้ที่เลย
นี่นะครับ
เราจะต้มแบบเชงๆนะคะเรามีพริกเผานะจะใส่ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
ใส่ก็ดีเนาะเดี๋ยวค่อยเอามาใส่พริกเผา ถ้าต้มแบบบ้านๆก็ไม่ต้องใส่
ใส่ดิพริกเผานะครับเพิ่มรสชาติเนาะนะครับ
เพิ่มความสวยด้วยเพิ่มรสชาติด้วย
จ้านะครับ
เดี๋ยวค่อยเอามาใส่นะคะตอนกินก็จะเปิดให้ดูอีกทีมันก็จะ เหลืองอร่าม ตอนนี้คือใส่ผัก
โอ้โหเนาะ
โรยหน้า
น่ากินมากๆเลยทุกคน
พอแล้วนะคะใส่ผักเดี๋ยวแม่เวียงจะปิดไฟแล้วก็จะใส่มะนาวนะคะ
นะครับ อ๋อโอเค
ไม่ให้โดนมือค่ะ
ครับ
<laughs> ไม่นะไม่น่าทนเลยค่ะ เดี๋ยวจะดราม่า
ตอนนี้เครื่องผมร้อนดับไปหนึ่งแล้วนะครับ <laughs>
โอเคพ่อแค่นี้ก่อนพี่เดี๋ยวไม่พอค่อยใส่ทีหลังนะคะ
ครับผม เดี๋ยวพริกเผามาเดี๋ยวบอกผมนะ โอเค
เราจะไปเอาพริกเผามาใส่
ครับก็จะมาใส่อันนี้อะไรนะพริกเหรอครับ
พริกเผาพริกเผา
พริกเผานะทุกคนนะครับผม แม่เวียงใส่พริกเผานะทุกคนนะ
ใส่เอาความหอมแล้วก็ ความสวยงามสีสันด้วยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะเห็นไหมคะสีสวยขึ้นมาแล้ว
สีสวยขึ้นมาแล้วนะครับสวยจริงๆสวยไม่มีที่ติ
สีแดงอ่องตรงเลยเห็นไหมคะ
โอ้ยนะครับ
ท่านสวยแล้วค่ะสวยแล้วค่ะ อีกนิดนึง
แม่เวียงมองกล้องหน่อยนะครับ
โอเคค่ะใส่พริกเผาเรียบร้อยแล้วค่ะ
มองกล้องหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อยหนึ่งสองสาม
แอคค่าหน่อยนะคะ
นี่ โอ้ถ้ามีน้ำมันปอนมาขนาบคู่นะมันจะสมบูรณ์เลยนะครับ
โอ้ แก้มไม่เวียงช้ำเลยอ่ะ
ช้ำเลยเหรอครับโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ โอ้พระเจ้า
เดี๋ยวก็หอมเดี๋ยวก็หอมอยู่นั่นแหละ
โอ้โหแน่นอนจริงๆนะครับ
เหงื่อโชกเต็มตัวก็ยังจะหอมอยู่นะ
นี่
มังกรอ่ะ
เฮ้ยกลิ่นหอมอย่างนี้เลยนะ
โอ้ยหอมหอมหอมทะลุจอหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม
เนาะ นะครับ
โอเคแล้วนะพี่ปิดไว้แล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวผัก สุกมากค่อยหอม สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านและท่านผู้ชม วันนี้แม่เวียงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปที่เรากินกันนะคะคลิปที่เราทำก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ